บึนบึน
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สิบ ห้า เดือนพฤศจิกาเอ้ยสิบสี่พฤศจิกายนสองห้าสองศูนย์ พรุ่งนี้ก็วันเกิดพี่ธิดาแล้วสิโอ้ พรุ่งนี้ก็วันเกิดคนโตนี่แล้ว
วันอาทิตย์
ชิง วันที่สิบห้า Happy Birthday ไหนขับรถให้ดูหน่อยสิ Happy Birthday พี่ธิดาหน่อยสิ
โอ้ เสียงไม่เหมือนมาก อะไรเนี่ย เจ๋งกว่าพี่อีกนะพี่ยังทำเสียงไม่เหมือนขนาดนั้นเลยนะ บินดิ บินบินดิ บินดิบินบินอ่ะบินบินอ่ะบินดิบินบินอ่ะ บินหน่อย บินบินเอ้ย บินอีกรอบได้ไหมให้โอ้ อันนี้ทำเสียงแก้แต่แต่นี่ บินดิ บินบินบิน
โชเฟอร์
กดเวิร์กกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ขับรถเนาะ ผู้โดยสารมีคนหนึ่ง
เออ
โอ้โหมันรถสิบล้อแล้วนี่ คันใหญ่มาก ยกคอน้องขึ้นหน่อยสิ เอาหมอนขึ้นหน่อย เออจับอย่างนั้น ต้องจับทางนี้ โอ้ โชเฟอร์โชเฟอร์
ยอดเยี่ยมนะคะผม